สวัสดีค่ะเพืเ่อนๆชาวโซเชียลแคมนะคะก็ช่วงนี้เห็นหน้าบ่อยนิดนึงนะคะเพราะว่าออพาอดีช่วงนี้พอมีเวลาเป็นของตัวเองบ้างก็เลยอยากจะมาอัดโซเชียลแคมให้เพื่อนๆดูนะคะก็วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะจะมาสาธิตวิธีทาครีมแบบจิ๊บนะคะเพราะว่าหลายคนถามจิ๊บมาว่าจิ๊บใช้ครีมอมะไรบ้างตัวไหนบ้างถึงได้ขาวใสแบบนี้นะคะก็นี่ยวให้มาดูกันใกล้ๆก่อนนะคะว่าผิวเป็นยังไงเนาะ คือครีมของจิ๊บเนี่ยผิวจะค่อนข้างใสแล้วก็ขาวด้วยดูเห็นไหมคะว่ามีเลือดฝาดนะอันนี้ไม่ใช่ครีมกันหน้านะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะว่าหลากัหลกๆแล้วจิ๊บใช้ตัวอะไรบ้างนะคะ,คะก็ขั้นตอนแรกเลยนี่ค่ะโทนเนอร์โทนเนอร์เนี่ยก็หยิบสำลีหนึ่งแผ่นนะคะแล้วก็ใส่ซักประมาณมนับไปห้าหยดก็ได้ค่ะ ประมนี้โทนเนอร์จะเป็นสีนี้นะคะออกเหลืองๆนิดนึงไม่มีแอลโกอฮอล์ปรับสุดใหม่ะคะ่ะนี่ก็เช็ดย้อนขน,นะคะ่ะโทนเนอร์อันนี้มีประสิทธิภาพในการทําให้รูขุมขนเล็กแล้วก็ฆ่าชัวอหัวสิวด้วยนะคะนี่ค่ะก็เช็ดไปให้หมดเลยก็เช็ดไปนะดูได้ค่ะว่า จิ๊ไม่ได้ทารองพื้นหรืออะไรไว้นะคะเพราะว่าทนเนอร์ไม่มีอะไรติดออกมาผิวธรรมชาติค่ะเว้เป็นเซนลตคอรเลยดูสิแล้วก็ตัวที่สองแต่ตัวที่สองเนี้ยหลักๆที่ใช้ในเนี้ยก็คือจะไม่มีขายนีย่แบรนด์แต่ว่าอนาคตก็ไม่แน่เพราะจิ๊บเป็นคนผิวแห้งมากๆคือจะต้องเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับหน้าก็คือจะต้องใช้ตัวเนี้ยค่ะมันจะเป็นแบบว่าเออ เป็นน้ำๆอะค่ะแต่ว่าม,มันเป็นตัวเพิ่มความชุ่มชื้นเหมือนเอเซนต์แบบอะไรประมาณนั้นนะคะก็คือฉีดลงไปคือฉีดลงไปในหน้าของแล้วก็ตบอันนี้ก็คิดว่าจะทำขายในแบรนด์นะคะในอนาคตแต่ตอนนี้ยังไม่ทำเพราะว่าตอนนี้มันมีเป็นสิบตัวแล้วะคะ่ะแล้วก็เยอะเกินไปมันก็จะทำให้ ลูกค้าเลือกใช้ไม่ถูกนะคะแต่คืออันนี้ต้นนี้ที่ฉีดลงไปเมื่อกี้มันเลิศมากในอนาคตเนี่ยจะใช้จะทำขายแน่นอนเราติดตามชมนะคะแล้วก็อันนี้ค่ะเป็นคิมใต้ตาเพราะว่าช่วงนี้นอนตีสามตีสี่ทุกวันเลยก็บีบมาประมาณนี้พอนะคะคิมใต้ตาเนี่ยให้ใช้นิ้วนางนะคะเพราะว่านิ้วนางเนี่ยเป็นนิ้วที่มําหนักมือน้อยที่สุดนะคะก็ทาลงไปตรงนี้ ยังใส่คอนแทคเลนส์อยู่นะคะขอโทษทีถอดไม่ได้เพราะว่าสายตาสั้นมากเนี่ยค่ะก็ใช้ครีมนะคะรูปบนเนี้ยให้เบามือที่สุดเลยนะคะค่ะรูปแค่นี้พอเพราะว่าจะเกินเวลาแล้วตัวหลักๆเลยนะคะที่ใช้ก็คือนี่ค่ะ พาเซนต้านะคะตัวนี้แหละทำให้หน like ้าจิบเหมือนมีน้ำหล่อเลี้ยงในผิวแบบนี้นะคะเด้งเด้งดึ๋งดึงแล้วก็ดูใสวาวเงาๆนะคะอย่างที่คนชอบถามจิบว่าทำไมหน้าเหมือนมีน้ำอยู่ในผิวนะคะเป็นเพราะว่าตัวนี้เลยค่ะแล้วก็บีบออกมาอย่างนี้เห็นไหมว่าครีมออกมาแล้วค่ะแล้วก็ป้ายมานะคะนี่เลย นะ้ำครีมสีขาวทาเซนเต,ตอร์ของเราเนี่ยเป็นาสารสกัดจากบลอกพืชน,นะคะเหมือนลากพืชน,นะคะไม่ได้ใช้แบบสเ,เตนเซลที่เป็นสัตว์ร้อยเปอร์เซ็นเพราะว่าอันนั้นมันจะทําให้คนแพ้ได้ง่ายนะคะ<ม>ก็ลงหน้าไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัวสุดท้ายที่ขาดไม่ได้พระตูนี้ท็อปที่สุดนะคะนี่ค่ะในครีมพระตอนนี้เป็นเวลาสีทุ่มแล้วนะคะก็คือ ในครีมในครีมจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะว่าใช้จริงเพราะว่าจะหมดแล้วก็คือในคร sure <Rat> ีมกะแต้ค่ะใต้คอด้วยเป็นไยลูกคอสิโดนเล็บตัวเองข่วนนี่ค่ะ ก็คือนี่แหละค่ะหลักๆที่ใช้ในหนึ่งวันนะคะก็คือแบบนี้รับรองว่าหนึ่งอาทิตย์หน้าใสแน่นอนค่ะอย่าลืมนะคะในครีมทาสันตานะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้สำคัญที่สุดเลยคือโทนเนอร์นะคะเพราะว่าโทนเนอร์เนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการปิดรูขุมขนของเราเวลาที่เราล้างหน้าเสร็จนะคะ ก็ต้องใช้เพราะว่าถ้าเราไม่ปิดเนี่ยในอนาคตเราจะเป็นสิวอุดตันได้นะคะแล้วก็ใต้ตาใตา้ตา,ตานี่ก็สําหรับความพอใจของแต่ละคนนะคะว่าพอใจจะใช้หรือเปล่าแต่จิตเนี่ยเป็นคนที่ถูกใต้ตาค่อนข้างจะเยอะมากถ้าเมื่อก่อนใครรู้จักจิตนะจะรู้ว่าถุงใต้ตาลงมาถึงนี่เลยแล้วก็ช่วงนี้จิตทำงานเยอะนอนดึกมากค่ะก็มีอันนี้แหละคะ่ะที่ช่วยให้ตาไม่ค้ำนะคะแล้วก็นี่แหละคะ่ะทั้งหมดที่ใช้อยู่ ก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็รับรองว่าผิวจะใสแบบนี้แน่นอนวันนี้ยังไงทุกคนฝันนี้นะคะไปแล้วไปบาย